ป้าเลี้ยงตาบสาบพี่น้อง เออ มันห่างกำลังน้อยๆอยู่กำลังจังสีจังสี เออการนี่อยู่ยังน้อยอยู่ แต่นี่ใหญ่อยู่นี่หัวนม หัวนมยักษ์นี่ไปเก็บอยู่เด้อจ้ะนี่ เออ งามอยู่ เออคักจังสีก็พอเอาอยู่ แต่ว่ามันก็ยังน้อยๆอยู่พุ่น หัวนมน้อยๆน้อยๆเลี้ยงขาวๆเหลืองๆพุ่น เออ เป็นมุนจุ้มมินจิ้มพุ่นน่ะ เหลืองไปทางพุ่นน่ะ เต็มเลย อ่า หั่นน่ะเหลืองจังซี้น่ะน้อยๆจังซั้นมันก็บ่เป็นตาเก็บมันน้อยโพด อันจั่งซี้ก็พอปุจุปิจิอยู่ เออการนี้ไป เออ เบิ่งเลือกเอาดอกพอเก็บเต็มมือเต็มไม้เต็มมือ น้อยหลายก็บ่เป็นตาเอาเว้ยก็ให้มันใหญ่แหน่เถาะเว้ย เออก็เสียดายอิหยังจั่งซี้นะ เออหรือจะคอนเซปต์ยายนิดบ่ เราไม่เก็บคนอื่นก็เก็บเพิ่นว่า ก็ซั้นนี่ก็อาจมันหัวก็ออกมันหายากอยู่ก็สิได้ใช้คอนเซปต์นี้เพิ่นอยู่นะน่ะมื้อนี้โอ้งามคัก เอา ตุปุติปิ อันนี้งามอยู่นี่ เก็บก่อน